ไม่กล้าโลกไม่จำไม่มีวันรวย ข้อคิดการทำธุรกิจการลงทุนจากคุณสุระ คณิตทวีกุลผู้ก่อตั้ง COM7 จากร้านค้าในพันทิป สู่ตลาดธุรกิจหมื่นล้าน ทำได้ยังไง รู้กันไหมครับว่าแบรนด์ร้านค้าขายสินค้าชื่อดังนะครับ อย่างเช่นอย่างเช่น Studio เซเว่น นะครับบานาน่า มีเจ้าของเดียวกันก็คือบริษัท COM7 จำกัดมหาชน หรือ COM7 นั่นเอง เป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่แห่งวงการสินค้าไอทีในเมืองไทย ผู้ก่อตั้งก็คือคุณสุระ คณิตทวีกุลนะครับ ถือเป็นหนึ่งในนักธุรกิจครับที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับ เรามาลองศึกษาแนวคิดวิสัยทัศน์แล้วก็ในเรื่องของวิธีการบริหาร ว่าเขามีครับแนวคิดในเรื่องของการบริหารร้านเล็กๆเนี่ยครับแล้วค่อยๆขยับขยายสู่อาณาจักรการขายสินค้าไอทีที่เป็นอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของประเทศไทยได้ยังไงนะครับ จากร้านคอมพิวเตอร์ในห้างพันทิปนะครับห้างพันทิปนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นห้างเกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับย้อนไปสิบปียี่สิบปีนะครับ สู่อาณาจักรธุรกิจหมื่นล้านนะครับปัจจุบันครับ COM7 เนี่ยมีโมเดลธุรกิจเนี่ยอยู่ทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะครับเป็นที่มาของรายได้ ก็คือนะครับหนึ่งธุรกิจค้าปลีกแล้วก็ธุรกิจเชิงพาณิชย์แล้วก็ลูกค้าลักษณะของที่เป็นองค์กรแล้วก็ธุรกิจทางด้านเรื่องของบริการนะครับและธุรกิจ ค้าปลีกออนไลน์นะครับจุดเริ่มต้นก็เริ่มตั้งแต่ปีสองห้าสามเก้านะครับก็ ในห้างพันทิพย์พลาซ่านะครับคุณสุระ คณิตทวีกุลเนี่ยนะก็เริ่มต้นขายคอมพิวเตอร์ภายใต้ชื่อที่ชื่อร้านที่มีชื่อว่า Big ไอ ที นะครับและต่อยอดธุรกิจค้าส่งนะครับสินค้า ไอ ที ให้กับร้านค้าปลีกทั่วประเทศครับพอธุรกิจดำเนินไปสักระยะครับก็มองเห็นโอกาสในเรื่องของการเติบโตทางด้านตลาด ไอ ที ของเมืองไทยครับ ที่มีอยู่มากเลยทีเดียวนะครับในตอนนั้นครับสัดส่วนของคนไทยที่สามารถเข้าถึงการใช้งานคอมพิวเตอร์ครับยังมีน้อยมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับต่อมาครับตลาดค้าส่งในทางด้านไอทีก็มีการแข่งขันสูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับรวมถึงครับ คู่แข่งรายใหญ่และก็บริษัทต่างชาติเนี่ย เข้ามานะครับคุณสุระมองว่าธุรกิจค้าปลีกมีพื้นที่นี่เจริญเติบโตได้มากยิ่งขึ้นครับจึงหันมาโฟกัสกับธุรกิจค้าปลีกทางด้านเรื่องของอุปกรณ์ทางด้านคอมพิวเตอร์ต่างๆนะฮะแล้วก็วางแผนขยายธุรกิจไปห้างสรรพสินค้าต่างๆทั่วประเทศครับซึ่งในตอนนั้นห้างก็ยังไม่มีคู่แข่งนะนะครับจึงเป็นที่มาของ Big ไอ ที นะครับสาขาแรกที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับในขณะเดียวกันครับก็มีการปรับภาพลักษณ์ใหม่ๆแล้วก็สร้างแบรนด์นะครับเพื่อให้เข้าถึงคนทั่วไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับจึงเป็นที่มาของ Banana นั่นเองนะครับรวมถึงนะสิทธิในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าแบรนด์ของ Apple นะครับรายใหญ่ในประเทศไทยนะครับภายใต้ชื่อร้านที่มีชื่อว่า Studio เซเว่น นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูแนวคิดแนวทางเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจที่จากห้องแถวนะในห้างพันทิปกลายเป็นธุรกิจหมื่นล้านก็ทำได้ยังไงนะครับต่อไปนี้คือสี่แนวทางนะครับหนึ่งครับ มองหาโอกาสแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ สังเกตได้ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณสุระเฝ้ามองแล้วก็มองหาอยู่ตลอดเวลาครับ นั่นก็คือเรื่องของโอกาสครับ เมื่อเห็นโอกาสแล้วครับ จึงเริ่มลงมือทำก่อนเลือกที่จะเปิดร้านในห้างเพื่อที่จะให้ได้เป็นเจ้าแรกนะครับ เพื่อเห็นว่าธุรกิจเนี่ย ทางด้านไอทีเนี่ยมีการเติบโตนะ แล้วก็มีข้อได้เปรียบมากกว่าการขายส่งนะครับ จึงปรับเปลี่ยนการทำธุรกิจของบริษัท เพิ่มช่องทางการค้าปลีกไปยังห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคครับ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพิ่มโอกาสในเรื่องของการทำการตลาด แล้วก็สร้างการเติบโตให้กับธุรกิจในอนาคตครับ รวมถึงครับมีการสร้างแบรนด์นะครับ เพื่อเข้าถึงกลุ่มผู้คนมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็มีการปรับภาพลักษณ์แบรนด์นะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในเรื่องของการแข่งขันนะ เพราะโอกาสรีบคว้าเลยครับ มีโอกาสเห็นโอกาสไหมเห็นแวบๆก็ท่านควรจะเข้าไปนะครับ สองครับ การปรับตัวนะครับ ไปตามสถานการณ์ความยืดหยุ่นนะ ไม่ธรรมดาเนี่ยนะฮะ คือถ้าธรรมดาโลกไม่จำถ้าคุณไม่ปรับตัวใดเลยโลกมันก็จะทำร้ายเรานะครับ เขาก็ไม่จำเราก็ไม่รวยนะครับ ปรับตัวไปตามสถานการณ์ครับ ความเสี่ยงของธุรกิจค้าปลีกส่วนใหญ่ครับ มาจากการบริหารสินค้าคงคลังครับ แล้วก็ในเรื่องของการกระจายสินค้าไปยังหน้าร้านต่างๆ แต่เป็นเรื่องสำคัญครับของธุรกิจเนี่ยค้าปลีกทางด้านไอทีเนี่ยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วของอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์แล้วก็ชิ้นส่วนทางด้านไอทีนะทำให้ความนิยมของตัวสินค้าเนี่ยมาไวแล้วก็ไปไวด้วยเช่นกันครับ กว่า การค้าเนี่ยเรื่องของตัวค้าปลีกเนี่ยก็กลุ่มอื่นๆมากกว่ามากกว่าในลักษณะของสินค้ากลุ่มอื่นๆนะครับวิสัยทัศน์ของคุณสุระเนี่ยก็มีความสนใจนะครับตรงที่การปรับตัวไปตามสถานการณ์นะครับในวันธุรกิจค้าปลีกทางด้านคอมพิวเตอร์ไม่รุ่งนะครับเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับหาก com7 ก็ยังยึดจะยังยึดจำหน่ายแค่ตัวคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็คงไม่เติบโตคงไปไม่รอดนะครับ แม้ต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องของตัวโควิดนะครับก็ส่งผลให้ com7 ก็มีการปรับตัวอย่างหนักเช่นกันนะครับก็อยู่ในช่วงศูนย์การค้าที่ปิดนะในเรื่องของการให้บริการครับตามด้วยนโยบายทางด้านเรื่องของภาครัฐครับแต่บริษัทเองครับก็สามารถประคับประคองตัวให้ผ่านพ้นและก็มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับมีการปรับตัวไปจำหน่ายสินค้าที่เป็นกลุ่มนะผ่าน บี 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 เอ็น เอ็น ออนไลน์นะครับหรือ Marketplace อื่นๆนะครับพัฒนาสาขาที่เป็น Pop-up Store นะครับแล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าด้วยกลยุทธ์ใหม่ๆนะครับปรับสินค้าให้ตอบโจทย์การทำงานที่มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับเพื่อรับกับกระแส work from home นะครับส่งผลให้ยอดขายของกลุ่มโน้ตบุ๊กเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับรวมถึงตอบรับในทางที่ดีที่เป็นกลุ่มที่เป็นพวก iPhone สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบว่ากันไปนะครับ ข้อที่สามครับ ให้ความสำคัญกับการดูแลพนักงานเหมือนตอนทำธุรกิจใหม่ๆครับอีกหนึ่งแนวคิดที่สำคัญของคุณสุระนะครับนั่นก็คือ com7 เองเนี่ยค่อนข้างใส่ใจกับเรื่องของการดูแลพนักงานไม่ต่างจากตอนที่ทำธุรกิจช่วงแรกๆครับตอนที่ยังเป็นร้านเล็กๆครับที่พันทิพย์พลาซ่าเองเนี่ยตั้งแต่เปิดร้านปิดร้านนะครับก็ทำเองนะครับได้ดูแลพนักงานก่อนจะขยายสาขา จนกลายเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดครับทำให้พนักงานเนี่ยมีความสุขกับการทำงานครับถือเป็นเรื่องจำเป็นเพราะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้าทั้งนี้ครับต้องมีการปรับเข้ากับยุคสมัยรวมถึงพยายามทำให้ COM7 เองเนี่ยแล้วก็พนักงานมีความสุขแล้วก็มีวัยรุ่นไม่แก่จนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่สูงอายุจนเกินไปนะมีการหลอมรวมกันระหว่างเจเนอเรชันนะครับและสุดท้ายนะครับประเด็นสำคัญจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จยั่งยืนแล้วก็มีการเติบโตไปนั่นก็คือเรื่องของตัวระบบครับเป็นเรื่องสำคัญธุรกิจครับจะไม่สามารถขยายสาขาเติบโตได้ครับหากขาดการวางระบบที่มีประสิทธิภาพนะครับ เมื่อธุรกิจเติบโตขึ้นการทำงานก็ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะองค์กรก็จำเป็นต้องมีระบบที่ดีเข้ามาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจนะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขายจำเป็นก็ต้องมีระบบนะครับที่การมีการบริหารทางด้านการขายที่ดีนะสามารถคาดการณ์แนวโน้มในอนาคตนะครับรวมถึงการบริหารจัดการคลังสินค้าเพื่อให้สินค้าเนี่ยไม่ขาดด้วยหรือล้นสต็อกจนเกินไปนะครับอย่างในปีหกสามครับยอดขายก็มีการเติบโตนะความสำเร็จในเรื่องการบริหารจัดการผลิตภัณฑ์ในทุกกลุ่มธุรกิจครับการจัดการในเรื่องของกิจกรรมทางด้านการตลาดนะครับการนำเสนอขายสินค้าที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะครับกลุ่มสินค้าที่ได้รับประโยชน์จาก Work from Home นะครับหรือแม้กระทั่งการเรียนออนไลน์นะครับทางบริษัทก็ได้มีการวางแผนบริหารจัดการสินค้าเพียงพอต่อยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะให้ทันกับความต้องการของลูกค้าและไม่ให้เสียโอกาสนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ หากเราไม่กล้าออกจาก comfort zone นะครับไม่กล้าลองผิดลองถูกนะครับ เราก็ไม่มีโอกาสสำเร็จนะครับแม้เราก้าวออกมาแล้วทำอะไรแปลกๆบ้างนะครับทำอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นบ้างครับมันจะเจอความลำบากในตอนแรกครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับเราก็จะพบความสำเร็จที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจดังที่คุณสุระนะครับก็กล้าออกแล้วก็ทำอะไรที่ไม่ธรรมดานะครับจนสุดท้ายก็โลกก็จำโลกจำก็กลายเป็นว่ารวยไปด้วยได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนาและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จครับคุณเองก็ต้องกล้านะครับในการที่จะทำสิ่งอะไรที่มีความแปลกและก็แตกต่างออกไปนะครับฝากทุกท่านกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับเราจะได้มีอนาคตในเรื่องของการลงทุนที่ดีกว่าอนาคตเรื่องของการทำธุรกิจดีกว่าอนาคตทางด้านการเงินที่ดีกว่าครับและที่สำคัญครับอนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณทุกคนครับขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยครับ